ดราม่าที่สุดของการยิงจุดโทษ Juventus Bucharesti กับโอกาสทองที่จะคว้าคะแนนในเกมดาร์บี้กับ Steaua Bucharest และมันจบลงแบบที่ไม่มีใครอยากจะเชื่อ นาทีที่ 96 Juventus Bucharesti ตามหลัง 2-1 และพวกเขาได้จุดโทษ โอกาสทองที่พวกเขาจะเก็บแต้มสำคัญในดาร์บี้แมตช์นี้มันเกิดขึ้นแล้ว George Calintaru ก้าวขึ้นมาและทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่เขา แต่ผลลัพธ์นั่นแหละครับ ลูกบอลลอยตรงเข้าไปในมือของ Florin Nita ผู้รักษาประตูของ Steaua โดยไม่ต้องขยับตัว ทันทีที่นิต้าจับบอลได้ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมทันที Steaua ชนะไป 2-1 และ Juventus ยังคงจมอยู่ท้ายตาราง จากความหวังที่จะแบ่งแต้มกลายเป็นความทรงจำสุดอายของ George Calintaru หนักไปกว่านั้น ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมทีมของจอร์จทั้งในสนามและที่นั่งดูอยู่ข้างสนาม จะไม่พอใจกันอย่างมาก จากที่เราเห็นใน footage นี้ ดูเหมือนจอร์จจะโดนเพื่อนๆและสตาฟหลายคนในทีมเอาเรื่องหนักเลยล่ะครับ ลูก Panenka เป็นการยิงที่ต้องใช้ความมั่นใจและเทคนิคสูง แต่ถ้ามันพลาด มันอาจจะกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าอับอายไปตลอดชีวิตการค้าแข้ง บางครั้งแค่ยิงเต็มแรงก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่า คุณคิดว่าจอร์จควรลองอีกครั้ง หรือควรเลิกใช้ Panenka ไปเลย คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ